เริ่มกันที่คู่แรกครับกับรายการ เอฟ เอ คัพอังกฤษฟูแล่มพบคริสตัลพาเลซคู่นี้เตะเวลาหนึ่งทุ่มสิบห้านาทีมาดูทางผลงานห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมครับเจ้าบ้านฟูแล่มครับชนะสามแล้วก็แพ้สองโดยชนะสเปอร์ สองศูนย์ ชนะไบรตัน หนึ่งสอง ชนะการดวลจุดโทษกับแมนยูมา สี่สาม ชนะบอร์นมัธ สองหนึ่ง แล้วก็แพ้คริสตัลพาเลซ ศูนย์สอง ส่วนฝั่งทีมเยือนครับคริสตัลพาเลซผลงานห้านัดล่าสุดที่ผ่านมาชนะมาทั้งห้านัดครับโดยชนะทางฮามคาม หนึ่งศูนย์ ชนะอิปสวิชทาวน์ หนึ่งศูนย์ ชนะนิวคาสเซิล สามหนึ่ง ชนะแอสตันวิลล่า สี่หนึ่ง แล้วก็ชนะฟูแล่ม สองศูนย์ ครับคู่นี้ครับต้องบอกว่าทีมเยือนคริสตัลพาเลซดูดีเกินกว่าจะแพ้ใน เก้าสิบ นาทีแม้จะเป็นรองหน่อยๆนะครับในเรื่องของการบู๊นอกรังและเรทที่เปิดมาทว่าฟอร์มตลอดห้าหนท้ายในทุกรายการครับพวกเขาคว้าชัยชนะมาทั้งหมดครับและยิงไปถึง สิบเอ็ด ประตูสอดคล้องกับทีมเจ้าบ้านฟูแล่มครับที่ผลงานช่วงหลังค่อนข้างทุลักทุเลนะครับโดยการคว้าชัยสองจากห้านัดหนท้ายที่ผ่านมาและโดนยิงไปถึงห้าประตูซึ่งมีเพียงแมตช์ล่าสุดเท่านั้นครับที่พวกเขาชนะสเปอร์ไปสองประตูต่อศูนย์เท่านั้นที่สามารถเซฟ clean sheet ได้มองแล้วเกมรับพวกเขายังคงมีปัญหาอยู่ไม่น้อยโดยนัดนี้ต้องมาเผชิญหน้ากับคู่แข่งที่เกมรุกดุดันจัดจ้านแบบนี้มีหวังจบไม่สวยแน่นอนครับโดยเรทนัดนี้ครับเปิดออกมาให้ทางฟูแล่มต่ออยู่ที่ ศูนย์จุดสองห้า คู่นี้ผมแนะนำลองทางคริสตัลพาเลซครับช่วงนี้ฟอร์มพวกเขามาดูดีนะครับห้านัดล่าสุดก็เก็บชัยชนะมารวดแถมการเจอกันนัดล่าสุดครับก็ไปทางคริสตัลพาเลซชนะฟูแล่มมาถึงสองประตูต่อศูนย์คู่นี้ผมแนะนำลองคริสตัลพาเลซครับเฮรับทรัพย์แน่นอน